สวัสดีค่ะนักเรียน ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 9 แล้วนะคะ ระหว่างวันที่ 22 ถึง 26 กุมภาพันธ์ 2564 เนี่ยนะคะ เรามาเริ่มใบงานแรกกันเลยค่ะ ใบงานแรกในข้อที่ 1 นะคะ ให้นักเรียนอ่านคำในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ อัดคลิปส่งมาให้ครูค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ ให้นักเรียนเติมคำให้ถูกต้องอ่าน ประโยคต่อไปนี้และเรียนรู้ความหมายของคำนะคะ คำตอบจะอยู่ด้านข้างของประโยคนะคะ ความหมายอยู่อีกบรรทัดหนึ่งนะคะ นักเรียนดูให้มันสัมพันธ์กันแล้วนักเรียนนำคำแล้วมาเติม 5 ข้อนะจ๊ะ ข้อ 3 ให้นักเรียนเติมวรรณยุกต์ที่หายไป ในแต่ละคำให้ถูกต้องหลีกเลี่ยง เลี้ยงดูเงี้ยค่ะ ปูเสื่อเสื้อผ้าเงี้ยว่ามันเติมวรรณยุกต์เอกหรือวรรณยุกต์โทตรีจัตวานะจ๊ะ เสียงวรรณยุกต์ที่ครูนำมาให้นักเรียนเป็น อักษรกลางนะคะ อักษรกลางจะผันได้5เสียงนะคะ เบา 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 เบาอย่างเงี้ยนะคะ คำต่อไปให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่นะคะ และเขียนคำให้ถูกต้องทางด้าน พอจับคู่เสร็จแล้วให้นักเรียนเขียนคำให้ถูกต้องทางด้านขวามือ อย่างเช่นคำว่าเจ้า จ๋ออย่างนี้นะคะ กระเป๋าอย่างนี้นะคะให้นักเรียนลากเส้นเสร็จจับคู่เสร็จแล้วนักเรียนเขียนให้ถูกต้อง ต่อไป การหารนะคะ การหารจะเหมือนกับครั้งที่แล้ว ครั้งนี้จะเพิ่มเข้ามาคือให้นักเรียนแสดงวิธีคิดนะคะ แล้ว ตรวจคำตอบ ถ้านักเรียนได้คำตอบแล้ว ให้นักเรียนนำมาคูณกับตัวที่หารนะคะ แล้วก็จะได้เท่ากับตัวที่อยู่ข้างหน้า อันนี้คือการตรวจคำตอบนะคะ หารเสร็จแล้วให้นักเรียนนำมาคูณนะคะ 5 ข้อนะจ๊ะ การหารลงตัวหาร อันนี้ครูนำมาให้10 ข้อนะคะ ให้นักเรียนหารเสร็จแล้วนักเรียนหาคำตอบ ให้ทำให้เกิดความเคยชิน เกิดความชำนาญ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเรียนการหารแบบมีเศษ ให้นักเรียนเข้าใจทางด้าน การหารแบบลงตัวก่อนนะคะ วิชาต่อไปวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์เป็นวิธีที่เรื่องที่ครูนำมาให้นักเรียนดูก็คืออันตรายจากการไฟฟ้าดูดนะคะ นักเรียนลองอ่านข้อความที่อยู่ข้างบนนะคะ อ่านให้เข้าใจเสร็จแล้วนักเรียนนำมาเติม ตอบคำถาม 4 ข้อ 3 ข้อนะคะ อุปกรณ์ ที่ป้องกันไฟฟ้ารั่วไฟฟ้าดูดมีอะไรบ้างนะคะ นักเรียนสอบถามจากผู้ปกครองนักเรียนนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าของนักเรียนครูเชื่อว่ามีทุกบ้านนะคะ วันสำคัญทางพุทธศาสนาในเดือนนี้มีวันสำคัญทางพุทธศาสนาอยู่1วันนะคะ นักเรียนลองดูปฏิทินที่บ้านเรานะคะ นักเรียนอ่านให้เข้าใจ อ่านให้เข้าใจเสร็จแล้วให้นักเรียนดู นำคำที่เป็นข้อความอยู่ข้างบนให้มาตอบ3ข้อข้างล่างนะคะ เหตุการณ์สำคัญในวันมาฆบูชามีอะไรบ้าง วันจาตุรงค์สันนิบาตคืออะไรนะคะ ให้นักเรียนอธิบายมานะคะ วันสำคัญทางพุทธศาสนาวัน มาฆบูชานะคะ วันมาฆบูชาเดือนนี้จะตรงกับวันที่เท่าไหร่นักเรียนดูในปฏิทินของเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะคะ แล้วก็อธิบาย ระบายสีมาให้สวยงามนะคะ การงานอาชีพให้นักเรียน ดูว่าอุปกรณ์ช่างมีอะไรบ้าง นักเรียนวาดมาเกิน1ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนักเรียนเขียนคำใต้ภาพแล้วก็ดูว่า ภาพนั้นคืออะไรแล้วก็มีประโยชน์อย่างไรให้นักเรียนอธิบายมาตามคำชี้แจงที่อยู่ด้านล่างนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน